เสร็จเรียบร้อยนะคะ ผม แบบนี้นะคะ สิ่งที่ใช้ที่พี่แต่ใช้ก็คือ ตัวยืดขั้นตอนเดียวนะคะ มียืดขั้นตอนเดียว พี่แต่เขายืดขั้นตอนเดียวผสมน้ำมันมะพร้าว น้ำมันมะพร้าว น้ำหอมนิดนึง แล้วก็ใส่ผงมิกลงไปนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็ไปนอนแช่เชื่อมแกน เชื่อมแกนก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เชื่อมแกนตัวนี้นะคะ แล้วก็ล็อกด้วยน้ำของเชื่อมแกนเลยนะคะ ตัวนี้เลยสิ่งที่ใช้ เสร็จแล้วก็จะหมักด้วยทำเป็นสปาร้อน ตัวดีว่ากับฮาเมซี่นะคะสองตัวนี้ นอนแช่ทิ้งไว้ หมักเสร็จแล้วล้างน้ำ ล้างน้ำแล้วเราก็อย่าลืมใส่ตัว นี่ argan oil ให้ลูกค้านะคะ ใส่ argan oil ก็เป็นที่เสร็จเรียบร้อยนะคะ argan oil ใส่ตอนหลังท้ายสุด จากผมเส้นเล็กแล้วก็หยิกฟู ด้านหน้าก็จะหยิกเยอะ แต่ก็ทำให้ผมเป็นสภาพที่มีน้ำหนักและสวยขึ้นได้นะคะ ลองทำแบบนี้ดูนะคะ วิธีการยืดแบบนอนเชื่อมแกนไปเลยในตัว โอเคค่ะ